เอ๊สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือภาพและเสียงจาก DJI Pocket สอง นะคะ
เราจะมาแกะกล่อง gadget ตัวใหม่จาก DJI กันนะคะ เขาก็คือ DJI Pocket สอง นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชัดกันอีกแล้วนะคะ เห็นชัดในห้องสตูแบบนี้เนาะวันนี้เราจะมาแกะกล่อง gadget ตัวใหม่จาก DJI กันนะคะ เขาก็คือ DJI Pocket สอง นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นใหม่นี้นะคะทาง DJI เขาก็ได้พัฒนาคุณสมบัติของตัวกล้องให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์กล้องใหญ่ขึ้น ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอคมชัดมากขึ้นนะคะ ระบบเสียงดีขึ้น รวมไปถึงฟีเจอร์ต่างๆ ที่เขาก็ได้พัฒนาลงมาใส่ในตัวรุ่นใหม่นี้ค่ะ ซึ่งที่อยู่ในมือชัดวันนี้นะคะ เป็นชุด single set ค่ะในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าเขาก็จะมีอีกเซตหนึ่งนะคะ เป็นเซต combo ที่จะมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมทั้งเลนส์วายนะคะ ไมโครโฟน tripod สามขานะคะ รวมไปถึงตัวส่งสัญญาณไร้สายที่เรียกว่า Do It All Handle ค่ะ โดยเซต combo นี้นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราจะมาโฟกัสกันที่ชุดซิงเกิลในมือของฉันนี่นะคะ ทุกคนลักษณะกล่องของเขาก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีขาวเรียบๆแบบนี้เลยนะคะ ตามสไตล์ของ DJI นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วตอนแรกถ้าเพื่อนๆซื้อไปใหม่ๆนะคะ เขาก็จะมีพลาสติกใสค่ะ หุ้มกล่องอยู่อีกทีนึง เพื่อบ่งบอกว่าตัวนี้ยังไม่ได้แกะใช้งานนะ แต่ว่าฉันได้แกะพลาสติกออกไปแล้วนะคะเราก็จะเปิดจากด้านข้างแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีสองส่วนนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น Pocket สอง ของเรากับกล่อง Accessory แหละเนาะ โอเค ลองดึงมาดูทีละอย่างเลยนะคะ มีถุงใส่มาให้แบบนี้ และนี่ก็คือ P Pocket สอง ของเรานั่นเองค่ะ นี่ลักษณะของเขาก็จะคล้ายกับตัวเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวชัดเตรียมตัวเดิมมาด้วยจะเทียบให้ดู เขาจะแตกต่างกันแบบนี้นะคะ ด้านบนก็แตกต่างกันค่ะ ด้านบนมี และด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ในกล่องข้างๆนี้ก็จะเป็นกล่องที่เป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆ จะแกะดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะคะสำหรับชุดซิงเกิลค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
แล้วก็ หก ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ อย่างแรกที่เราจะได้นะคะ เป็นสายคล้องตัว DJI Pocket สอง ของเรานั่นเอง ก็จะมีช่องอยู่ด้านข้างเครื่องแบบนี้นะคะ เราก็เอาสายคล้องตรงนี้ใส่เข้าไปจุ๊บ แล้วก็จะได้คล้องตัว Pocket สอง กับข้อมือไว้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวสายชาร์จนะคะ หัว ยู เอส บี ซี ตัวนี้เป็นชุดซิงเกิลเนาะ เขาก็จะให้มา หนึ่ง หัวแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นชุด combo เนี่ย สาย ยู เอส บี ซี นะคะ เขาจะได้เป็น สอง หัวนั่นเอง ต่อมาคือตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นหัว Lightning ค่ะ เอาไว้ต่อกับพวก iPhone ที่เขาใช้หัวต่อแบบ Lightning เนาะ ต่อมาก็จะเป็นหัวต่อแบบ ยู เอส บี ซี ค่ะ ก็เอาไว้ต่อกับสมาร์ทโฟนในระบบ Android นะคะ ที่เขาใช้หัวแบบ ยู เอส บี ซี นั่นเอง แล้วตรงนี้ก็เป็นตัว Control Stick นะคะ เอาไว้ควบคุมการแพนซ้ายแพนขวาทิ้วขึ้นทิ้วลงของตัว Pocket สอง ค่ะ ที่เขาจะมีปุ่ม Joystick เล็กๆ อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เล็กลงจากรุ่นเดิมด้วยนะคะ ดูกระทัดรัดใช้งานง่าย อันสุดท้ายที่เราจะได้ค่ะก็คือ Tripod Mount นั่นเอง เป็นตัวต่อ Tripod สำหรับ Pocket สอง นะคะ ซึ่งจะมีหัวแบบรูเกลียวไว้ต่อ Tripod แบบนี้ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูที่ตัว Pocket สอง กันบ้างนะคะ พระเอกของเรา อย่างแรกที่แตกต่างและเห็นได้ชัดเลยคือหน้าเลนส์ของเขามีขอบสีแดงค่ะ ซึ่งตัวเดิมไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็จะดูหล่อขึ้น แล้วก็ขนาดเท่าเดิมเลยนะคะ ที่เห็นจะแตกต่างไปอีกก็คือมีปุ่มด้านข้างตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ซึ่งต่างจากตัวเดิมนะ ตัวเดิม เราจะเปิดปิดด้วยปุ่มสีดำด้านหน้าตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัวใหม่เขาย้ายปุ่มเปิดปิดมาอยู่ด้านข้างแบบนี้ค่ะ และที่เห็นจะแตกต่างขึ้นมาอีกก็คือเขาจะมีจุดอยู่สี่จุดค่ะ จุดที่หนึ่งตรงนี้ จุดที่สองตรงนี้ จุดที่สาม และจุดที่สี่ ตรงนี้ก็คือไมโครโฟนของ Pocket สอง นั่นเอง วันนี้นะคะเขาได้พัฒนาระบบเสียงให้ดีขึ้น มีไมโครโฟนถึงสี่ตัวรอบตัวกล้องเลยค่ะ ซึ่งตัวเดิมมีไมค์ตัวเดียวนะคะ อยู่ด้านหน้าอย่างนี้นี่เอง แล้วเรามาดูการใช้งานเลยนะคะ เริ่มจากการเปิดเครื่องค่ะ กดที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้เลยนะรวดเร็วมากๆเลยค่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าระบบการเปิดเครื่องของเขาเร็วขึ้นด้วยนะคะ อย่างตัวเดิมนะ เดี๋ยวฉันจะลองเปิดให้ดู เขาจะมีการต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กก่อน ต๊อกแต๊กอยู่สักพักเลยนะคะ เราถึงจะเริ่มใช้ตัวกล้องได้นะ แต่ว่าตรงนี้เร็วมากๆอ่ะ เดี๋ยวฉันจะลองกดให้ดูอีกทีหนึ่ง ปุ๊บ ฮะ ปิดก็แล้ว เปิดพร้อมใช้งานเลยนะคะ รวดเร็วมาก ส่วนปุ่มการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ มีแค่สองปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มสีดำตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆกดหนึ่งครั้ง ปุ๊บ เขาจะเปลี่ยนโหมดระหว่างโหมดการถ่ายภาพกับโหมดการถ่ายวิดีโอค่ะ แต่ถ้าเรากดสองครั้ง ตึ๊กๆ จะเป็นการ recenter นะคะ แต่ถ้าเรากดสามครั้ง จะเป็นการเปลี่ยนกล้องมาเซลฟี่ได้นั่นเองนะคะ หรือว่าสลับไปกล้องหลังเหมือนเดิมก็ได้ หนึ่ง สอง สามนี่รวดเร็วมากๆเลย ส่วนปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่มถ่ายภาพกับปุ่ม Record นั่นเองค่ะ การใช้งานง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองต่ออุปกรณ์ต่างๆเข้ากับ Pocket สอง กันนะคะ เราก็ต้องดึงตรงนี้ออกก่อนนะ แล้วก็ใส่ตัวต่อสมาร์ทโฟนเข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ ปึ๊บ แล้วเราก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสำหรับ iPhone ก็จะเป็นหัว Lightning แบบนี้นะ แล้วก็มีหัวแบบ ยู เอส บี ซี นะคะ นี่ก็สำหรับพวกสมาร์ทโฟนในระบบ Android แล้วก็มี นี่ค่ะ ก็คือ ตัวควบคุมนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะสามารถซูมเข้าซูมออกได้นะคะ หรือว่าพอเราดันขึ้นเขาก็จะทิวขึ้นนี่ค่ะ กล้องเห็นไหมคะ กล้องของเขาก็จะขยับขึ้นอย่างนี้ กดลงเขาก็จะทิวลงมาแบบนี้ เย้ หรือว่าจะดัน ดันซ้ายดันขวาก็ได้นะคะโหยแผ่นนิ่มมากๆ และปุ่มที่อยู่ด้านข้างตัว Control Stick ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มในการเลือกโหมดของตัว Gimbal ค่ะ ก็จะมี พี โอ วี นะคะ Follow แล้วก็ Tilt Lock ค่ะ ก็จะมี สาม โหมดให้เราเลือกด้วยกันนั่นเอง และตัวนี้ก็คือ Tripod Mount นั่นเองนะคะ เอาไว้ต่อกับตัวขาตั้ง สาม ขานะ อันนี้เราใส่ไม่ได้นะคะ เราต้องดึงตูดของเขาออกก่อน เอออย่างนี้ แล้วเราก็สลับมาใช้ตัว Tripod Mount ตรงนี้นะคะ นี่ให้เขาได้ยินเสียงแต๊บแบบนี้นะคะ และเราก็สามารถต่อตัว Osmo Pocket เข้ากับ Tripod หรือว่าขาตั้งต่างๆได้เลยนะ ซึ่งถ้าเป็นชุดคอมโบเนี่ยเขาก็จะให้ Tripod สามขามาด้วย และอีกอย่างที่ชัดชอบสำหรับ DJI Pocket สอง นะคะ ก็คือเคสของเขานั่นเองค่ะ เพราะว่าเขาได้ดีไซน์มาตอบโจทย์การใช้งานมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นว่าด้านในเคสนะคะ เขาก็จะมีช่องเอาไว้ใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ค่ะ เอาไว้ใส่กับเลนส์วายถ้าเพื่อนๆซื้อชุดคอมโบไปนะคะ เขาก็จะให้เลนส์วายมาตัวนี้ก็จะเอาไว้เก็บเลนส์วายนะคะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เก็บโมดูลต่อกับสมาร์ทโฟนต่างๆนะคะ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้เลยโดยหงายหงายสีทองทองนี้ขึ้นนะ ถ้าใส่อีกด้านหนึ่งมันจะเก็บไม่ได้นะคะ นี่นะคะ พอเราเก็บอุปกรณ์เสริมต่างๆเข้าไปในเคสเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เอาตัว Pocket สอง เก็บเข้าไปในเคสได้เลยค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆระวังกับหัวกับหางนะคะ ต้องใส่ให้ถูกด้านนะ โดยตรงตูดเขาจะต้องเป็นฝั่งที่เป็นแท่นขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงหัวจะเป็นที่เป็นช่องแบบนี้อ่าตรงนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ จะได้ไม่มีอะไรเกินออกมานะคะ ซึ่งก็ถือว่า DJI เขาได้คิดตัวนี้ออกมาตอบโจทย์การใช้งานมากขึ้นอีกนะคะ เหมาะสำหรับการพกพามากขึ้น สามารถพกทั้ง Pocket สอง แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆของเขาเนี่ยไปใช้งานตามสถานที่ต่างๆได้เลยง่ายๆเลยนะคะ ตรงตามคอนเซปต์ของ DJI Pocket ตามชื่อของเขา Pocket แปลว่ากระเป๋ากางเกงนั่นเอง เราก็พกเขาใส่กระเป๋ากางเกง ใส่กระเป๋าต่างๆ ออกไปใช้งานได้เลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวชัดขออนุญาตไปชาร์จแบตตัวนี้ให้เต็มก่อนนะ แล้วเดี๋ยวชัดจะถ่ายภาพและวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูเทียบกับตัว DJI Osmo Pocket หนึ่ง ด้วยค่ะ ไปดูกันว่าเขาจะดีขึ้นจริงไหม
เย้กลับมาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นภาพและเสียงจาก DJI Pocket สอง นะคะ มาทดสอบวิดีโอให้เพื่อนๆดูกันว่าภาพและเสียงของเขาเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้อยู่ริมถนนนะคะ เสียงรถอาจจะดังนิดนึง โอเค ลองหมุนให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อน ตอนนี้ชัดตั้งค่าวิดีโอไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบพี นะคะ ยี่สิบห้า frame per sec ตอนนี้ระบบไมค์ก็ดีขึ้นนะ มีไมค์ถึง สี่ ตัวด้วยกัน รอบทิศเลยนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างวิดีโอที่ได้จากตัว DJI Osmo Pocket หนึ่ง กันบ้างค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้กลับมาอยู่กับชัดแล้วนะคะ แล้วชัดก็เปลี่ยนมาใช้ DJI Osmo Pocket ตัวที่หนึ่งแล้วค่ะ เสียงยังโอเคอยู่ไหมคะ ซึ่งความแตกต่างที่ชัดเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือตัวนี้ภาพแคบกว่าตัวใหม่ค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าระบบเสียงของเขาจะเป็นยังไงด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ชัดก็ได้ตั้งค่าวิดีโอไว้ที่ Full เอช ดี เหมือนกัน ยี่สิบห้า เฟรมเหมือนกันนะคะ เพื่อจะได้มาเปรียบเทียบว่าเขาแตกต่างหรือว่าเหมือนกันแค่ไหน และนี่ก็คือภาพและเสียงจาก DJI Osmo Pocket หนึ่ง ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆและนี่ก็คือ DJI Pocket สอง ค่ะ ซึ่งวันนี้ชัดก็ได้นำมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าลักษณะเขาเป็นยังไงในกล่องให้อะไรมาบ้าง แล้วก็การใช้งานคร่าวๆนี่ทำยังไงนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะรู้วิธีการใช้งานแบบเจาะลึกฟีเจอร์ต่างๆโหมดต่างๆนะคะ ก็ต้องรอดูในคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำรีวิวเจาะลึกให้เพื่อนๆกันเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะ และถ้าหากว่าใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์มาสอบถามกันเพิ่มเติมเลยก็ได้นะคะ และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะ ยังไงชัดก็ฝากให้ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชัด แล้วก็ทีมงานเทพแกดเจิตทุกคนด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดแกดเจิตใหม่ๆ เทคนิคแล้วก็เรื่องราวดีๆค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของชัดแล้วนะคะ เอาไว้คลิปหน้าชัดจะมีแกดเจิตเทคนิคหรือเรื่องราวดีๆอะไรมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีก ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องขอตัวไปใช้ DJI Pocket สอง ต่อก่อนนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย